ทั้งสองท่าน ท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ พี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องประชาชนพวกเรา คนบางเจ้าฉ่า แล้วก็ ตำบลใกล้เคียงที่วันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วม เทศกาลมหกรรมกระท้อน ซึ่งปีหนึ่งก็จะมีแค่หนึ่งหนเท่านั้น
จังหวัดอ่างทอง วันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยิ่งใหญ่ขบวนเปิดงานเทศกาลกินกระท้อน ทรงปลูกทองใบใหญ่ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดยางทอง ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธาน เปิดงานเทศกาลกินกระท้อน ทรงปลูกทองใบใหญ่ โดยมีนายสมศักดิ์ ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายสึคาโซะ โจโมชิ เลขานุการเอก และรองหัวหน้าแผนกการเมืองสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่น ประจำประเทศไทย หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมงาน นายอนุชาเรืองอมรวิวัฒน์ นายอำเภอโพธิ์ทองกล่าวว่า ด้วยกระท้อนพันทองใบใหญ่ เป็นกระท้อนที่ขึ้นชื่อของตำบลบางเจ้าฉ่า มีลักษณะผลค่อนข้างกลม ขั้วผลนูนเล็กน้อย เปลือกบาง ผิวนอกไม่เรียบ ผลสุกสีเหลืองทอง เนื้อหนานุ่มฉ่ำ มีกลิ่นหอมรสชาติหวาน และที่สำคัญขนาดที่ใหญ่เป็นพิเศษ เป็นที่นิยมของผู้ที่ชื่นชอบกระท้อน โดยในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนของทุกปี จะเป็นช่วงที่กระท้อนทองใบใหญ่ ของเกษตรกรในพื้นที่ตำบลบางเจ้าฉ่าจะออกผลผลิต ทำให้มีนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง และพื้นที่ใกล้เคียง เดินทางมาหาซื้อกระท้อนพันทองใบใหญ่ เพื่อไปรับประทานและนำไปเป็นของฝากจำนวนมาก และสิ่งที่เป็นความภูมิใจและสร้างความปลื้มปิติให้แก่ชาวตำบลบางเจ้าฉ่า ก็คือเป็นกระท้อนพันธุ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามบรมราชกุมาร ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงปลูกต้นกระท้อนพันธุ์ทองใบใหญ่ ณ วัดยางทองแห่งนี้ไว้เมื่อ ย สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในการนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของประชาชน อำเภอโพธิ์ทองจึงได้กำหนดจัดงานเทศกาลกินกระท้อน ทองใบใหญ่ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมด้านการท่องเที่ยว งานเทศกาลกินกระท้อนทองใบใหญ่ และผลิตภัณฑ์จักสาน การนวดแผนไทย ป้าปุ้ม และอาหารนานาชนิดที่เป็นของดีในพื้นที่ตำบลบางเจ้าฉ่า และพื้นที่อำเภอโพธิ์ทองให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น สอง ส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในการนำสินค้า ผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาหารนานาชนิดที่เป็นของดีในพื้นที่มาจำหน่าย สาม ส่งเสริมจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชน และสินค้าอื่นๆ สี่ ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวงานฝีมือหัตถกรรมของดีของอำเภอโพธิ์ทอง การจัดงานครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูกิตติวัชรสารเจ้าอาวาสวัดยางทอง ในการอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดงาน รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ส่วนราชการในจังหวัดอ่างทอง ส่วนราชการของอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกระท้อนทองใบใหญ่ เกษตรกรชาวสวนกระท้อนและพี่น้องประชาชนตำบลบางเจ้าฉ่าเป็นอย่างดียิ่ง สุรชัยผลจันทร์ ข่าวภาพจังหวัดอ่างทอง พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือโทร ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์เก้าแปด สามแปดเก้า สี่ห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ศูนย์เก้าเก้า สามสี่เก้า หกแปดแปดแปด ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์หกสี่ แปดสามเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้าแปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม